โอเคเอาสวัสดีครับร้านลักละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้ตัวจริงนะครับตัวจริง นะอ่ะเดี๋ยววันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากวันนี้วันที่เท่าไหร่ที่3เนาะ3 เมษายนนะครับก่อนสงกรานต์เดี๋ยวมีสินค้านะครับโอ้ราคาแสบดาวให้พี่น้องได้มารับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่ออัปเดตสินค้านะครับเครื่องเสียงมือสองนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะเอาเรามาขายกันเลยเนาะอันดับแรก นะเอาตู้ PS 15ตัวนี้ ตัวนี้ตะแกรงปั๊มนะพี่น้องเด้อ ตะแกรงปั๊มนี่ ตู้ใหม่ๆเลยนะครับเอาใบละ1,590 บาท นะของใหม่นะพี่น้อง1,590 บาทตะแกรงปั๊มนี่1,590 บาทตู้ ดีเทคตัวนี้12 นิ้วนะพี่น้องเด้อ1,390 บาทเด้อนี่ขายไปเลยนะครับ1,390 บาทต้อนรับสงกรานต์นะพี่น้องเด้อ1,390 บาทเอาไปเลยนะครับนี่โปรยูโรเทค12 นิ้วตัวนี้เป็นของ บริษัทเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ เดิมๆนะครับเจ้าของเดิมซื้อจาก นะครับบริษัทมาเลยนะครับของใหม่อยู่ที่ 4,000 กว่าบาทแต่เราขายอยู่ที่ 3,250 บาทนะครับ 3,250 บาทเด้อนี่ตู้เดิมๆดอกเดิมๆนะครับยังไม่เคยแกะยังไม่เคยนะครับซ่อมนะครับนะตัวนี้ของ PS นะครับอ้าวมานี่ดอกนะครับดอก10ดอก ทำโลได้นะ15 นิ้วครับตัวนี้นะ ตัวนี้ทำได้ทำโล15 นิ้วได้เด้อพี่น้องทำเบียดนะครับนี่โอ้วอยเนี่ยจะวอย4มั้งนี่วอย4หรือวอย5ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนี่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 2,500 บาทนี่เข้ามาดูเป็นทางด้านเอาแบบด่วนๆไวๆเลยจีเลยเนาะเดี๋ยวพี่น้องอยากแบบเอ้ยนี่เป็นตัวไมโครเทคเด้อพี่น้องเด้อ MT4 1,500D นะตัวนี้ 13,900 บาทเด้อนี่โอ้สภาพเครื่องสวยๆเลยพี่น้องเลยนะสวยๆ2เครื่องเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่กำลังมองหาเป็นทางด้านไมโครเทค2เครื่องสวยๆเครื่องเดิมๆเด้อพี่น้องเด้อแกะให้พี่น้องได้มารับชม ดูกันเลยนะครับนะ ตัวนี้ นะแล้วก็เป็นทางด้านทาร์ป904นะครับตัวนี้เป็นโปรนะครับ 33,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 33,500 บาทเนาะตัวนี้นะอ้าวนี่มาทางด้าน นี่ดอกเอานี่ดอกตัวนี้เป็นไอบ้า21 นิ้วนะตัวนี้ ขายตามสภาพไปเลยนะดอกเดิมๆพี่น้องเอ๋ยดอกเดิมๆตัวนี้เอาไปดอกละ 4,500 บาทเด้อ 4,500 บาทนะตัวนี้ดอกซับ 4,500 บาท21 นิ้วเนาะ ไปเอาไปทั้งนู้นแหละ ไปทั้งนู้นเลยออกไปข้างนอกว่าเรามีสินค้าหลายตัวนี่ตัวนี้เหมือนกันพี่น้องนี่เป็น902สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบทุกมุมนะครับผมนี่ตัวนี้เป็น902 Pro นะครับ92 Pro ตัวนี้ 33,500 บาทเด้อ นี่หรือจะเป็นทางด้านตู้ใหม่นะเทอร์โบหน้าโค้งนะพี่น้องเด้อตะแกรงฉีกเด้อพี่น้องเด้อตัดเอาตะแกรงตัดตัวนี้ 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทเป็นของใหม่นะครับผมนี่หรือจะเป็นตู้ PN นะตัวนี้ตู้ PN ตัวท็อปนะครับของช่างพลละหานทรายเป็นน้องทางละหานทรายตัวนี้นะ ตัวนี้มือสองขายไปเลยสภาพเดิมๆสวยๆนะครับนี่ตู้ออก demo นะครับตัวนี้อยู่ 5,900 บาทนะครับ 5,900 บาทเด้อตัวนี้มี4ใบนะครับใบละ 5,900 บาทเด้อนี่เอามาดูทางด้านเป็นทางด้านเอาแบบไวๆเด้อพี่น้องเด้อ นะตัวนี้ก็เป็นทางด้าน ตู้นะครับตู้12 นิ้วของใหม่เด้อพี่น้องเด้อตู้12 นิ้วของใหม่ตัวนี้ 2,490 บาทเด้อนี่ 2,490 บาทมีอะไรบ้างนี่มีสลักแขวนให้พี่น้องตัวหนึ่งสลักแขวนมีบาร์หูมีตีนยางเนาะแล้วก็มีชุดแขวน โรงงานนะครับตะแกรงปั๊มสวยๆงามๆนี่ 2,490 บาทเด้อนี่
แรม
ของใหม่นะครับ
แรมเป็นตัวไหนครับ
แหลมตัวนี้เป็นตัว8ต้อง8นะครับ ต้อง8เด้อคุณตู้ปกตินะครับเนาะตัวนี้อ่ะตัวนี้ตู้ PS ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับเอาไปเลยใบละ 3,000 เด้อพี่น้องนะใช้งานได้ใบละ 3,000 พร้อมดอกพร้อมดังไปเลยนะครับหรือจะเป็นทางด้าน rack ตัวนี้ นะครับท่านใดที่หาอยู่ขนาดความสูง56 38 45เด้อพี่น้องเด้อนี่ rack ใส่อุปกรณ์พวกสายไฟสายนะครับต่างๆหรือจะเป็นพวกใส่ beam นะครับ beam ก็เป็น beam พวก200 230ใส่ได้ปกตินะครับใช้งานได้เลยตัวนี้เนาะเอาตัวนี้เอาไปเลยเครื่องไอ้สวยๆเนี่ยเอา rack ละ 1,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อนี่ 1,500 บาทนี่ดูภายในก็ได้นี่ นะ 1,500 บาทนะพี่น้อง ตัวนี้ นะครับเผื่อพี่น้องท่านใดที่กำลังมองหานี่ข้างในนะครับผม สวยๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้จับ beam นะครับใส่ beam ได้หรือเราจะเอาไปโมเป็นใส่สายไฟใส่อุปกรณ์เครื่องช่างแล้วแต่เราเอาไป modify เอาเด้อพี่น้องเด้อ นะตัวนี้ นะครับตัวนี้ตู้เสียงกลางนะพี่น้องเนี่ยตู้ PS นี่ตะแกรงก็มีนะพี่น้องเด้อพร้อมดังนะครับนี่ตะแกรงพร้อมดังตู้ PS นี่15 นิ้วนะครับผมนี่ตะแกรงเด้อพี่น้องเอาใบละ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทเด้อใช้งานได้ปกตินะครับดังทุกดอกนะครับ ดังทุกดอกดอกเป็นไอ้ดอก ABS เนาะตัวนี้เอาแบบด่วนๆไปเลยเอาตู้อเมเจอร์นะครับที่อเมเจอร์แท้นะครับอเมเจอร์แท้ตัวนี้ใบละ 20,000 บาทนะพี่น้องเด้อนี่ใบละ 20,000 บาทนะครับ นี่ดูทางหลังอเมเจอร์แท้นะครับไม่ใช่ตัวก๊อปนะครับผมนี่อเมเจอร์ ใบละ 20,000 บาทเด้อผมซื้อมาเจ้าของเดิมเขาบอกว่าแค่หมวกหลุดนะครับผมก็ซื้อมาเลยนะครับใบละ 20,000เด้อพี่น้องเด้อ3 ดอก3 คูณ 2เนาะตัวนี้ นี่ rack ตัวนี้ rack ใส่ตู้หรือใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับใบละ1,890 บาทเด้อนี่1,890 บาทนะครับนี่ นะตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ นะเผื่อพี่น้องท่านใดเอาไปใช้อุปกรณ์ต่างๆนะเอาไปใส่ นะแล้วแต่พี่น้องเอาไปใช้นะครับ1,890 บาทตัวนี้นะครับ rack นะครับ rack นะ ยกได้2คนตัวนี้ แล้วก็มาทางนี้นะพี่น้องนะมีตู้ AJ นะครับผมมี2ใบนะครับนี่ Audio Jockey พร้อม rack ด้วยพี่น้องนี่มี rack ด้วยมี rack แล้วตู้มี2ใบนี่อีกใบหนึ่งนะพี่น้องนี่ นี่อีกใบหนึ่งนะครับมันจะเป็น RL นะครับผมนี่ข้างหลังนี่จะเป็น R ตัวนี้เป็น R ตัวนู้นเป็น L นะครับมันเหมือนซ้ายขวานะครับพร้อม rack เอาไปเลย 6,900นะพี่น้องเด้อลดให้เลยนะครับพร้อม rack นี่ให้ rack ไปเลย 6,900 มี2ใบ ใบละ 6,900เด้อพี่น้องเด้อ เอานี่เราไปดูทั้งหมดต่อ มานี่ตู้ ตู้ PN 83 83 PN ก็มาด้วยพี่น้องด้วยนี่ตู้ PN นี่เห็นไหมโลโก้ PN นะครับ PN แท้แฝด3ขนาด1ขนาด <coughs> เท่าไหร่นะ75 54 80แฝด3เอาไปเลยใบละ 3,500 บาทนะ PN แฝด3เด้อ PN แฝด3ใบละ 3,500 มี3มีขนาดมันอยู่ที่75 154 80นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ใบละ 3,500นะนี่ของช่างพล PN นี่หรือจะเป็น Super High พี่น้อง ตู้ Super High 3ดอก armature นะครับผมเนี่ย3ดอก armature พร้อมปากนะครับมีปากด้วยนะปาก1 2 3 4นะครับมี4ปากตัวนี้ Super High ตัวนี้ใบละพร้อมปากเอาไปเลยใบละ 4,500เลยพี่น้องเด้อ 4,500 บาทนะครับนี่ตัวนี้เผื่อพี่น้องท่านใดอยากได้เนาะ เอานี่เอาตู้ไฟโฟโล่นี่เอาตามสภาพไปเลยนี่นะครับท่านใดที่อยากได้ตัวละ ตัวนี้มันสายมันหายพี่น้องแต่เจ้าของเดิมว่าใช้งานได้ปกติที่เป็นงานช่างไปเลยเนาะที่เป็นงานช่าง ตัวละ 1,000 บาทนะตัวละ 1,000 เอาไปเลยนี่พี่น้อง เจ้าของเดิมว่าใช้งานได้ปกตินะครับตัวละ 1,000 บาทเนาะ แต่สายมันหายพี่น้องสายที่ต่อสายอ่ะ นะเผื่อพี่น้องเอาไปเป็นอะไรหรือมีสายต่อสายเอาไปใช้งานได้เลยมีอะแดปเตอร์หม้อแปลงมันด้วยนะทางในนี่หรือจะเป็นไอ้ตัวนี้นะครับพี่น้องตัวนี้นี่จะเป็นไอ้พวก ทำตู้หมุนนะครับพี่น้องนี่ทำพวกตู้หมุนตู้ไว้กับรถแห่ที่มันหมุนได้นะครับพี่น้องหรือพี่น้องจะเอาไปใช้งานอย่างอื่นเนี่ยตัวนี้1,400เอาไป 1,400 บาทเด้อนี่ตัวนี้ นะ 1,400 บาทนะตัวนี้นะครับที่เอาอุปกรณ์ใช้การหมุนนะตัวนี้นะ ต่อไปอันนี้ก็ Super High 4,500นะครับนี่พร้อมปาก หรือจะเป็นตู้21นิ้ว เอานี่คู่นี้นี่ผมของเทอร์โบเอกซาวชัยภูมินะครับนี่ออกจากรถแห่มา21นิ้ว2ดอก ขนาด114 75 90นะเมตร14 75 90คู่นี้ผมเอาไป 2,500 บาทเด้อนี่สภาพมีไม้แตกนะพี่น้องเด้อ มีไม้แตกนะคู่ละ 2,500 ไปเลยครับผมให้ไปเลยนี่รู้จะเป็นขาตั้งเอ้านี่ก็มีอันหนึ่งเอานี่ตีนเป็ด ตีนเป็ดเหลืออันหนึ่งพี่น้อง150 บาท ตีนเป็ด150 บาทเด้อนี่ ขาจับไฟนะครับขาจับไฟตัวนี้เอาไปเลยอยู่ที่ นี่ชุดนี้เอาไปเลยนี่หนักนะพี่น้องชั่งกิโลก็ได้ 1,500เอาไปเลยครับผม 1,500อ่ะไปเราไปดูทางนู้นอีกนะ มีมาหลายตัวพี่น้องครับผมนี่เอาทางนี้นี่เก็บไปทั้งหมดเลย นี่ลังพี่น้องครับผมลังนี่ท่านใดที่อยากได้ลังเลยเอาไปนั่งก็ได้พี่น้อง นั่งได้ครับ เห็นปะนั่งได้อยู่ เป็นลังกระดาษพี่น้องนี่ทางในใส่อุปกรณ์ได้ด้วยนี่เอามาดูทางในใส่อะไรได้บ้าง นี่ ใส่สายไฟใส่หลอดไฟใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวนี้ลังนะครับใครที่สนใจที่อยากได้ลังกระดาษเด้อโอ้นั่งได้นะครับเอาไปนั่ง เล่นต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 150 บาท เด้อ150 บาท 150 บาท อันนี้140 บาทนะครับ ขนาดก็มีอยู่40คูณ50อันนี้40นะครับ50นี่ความสูง ความกว้างนี่50อันนี้140ครับผม140เนาะไอ้140 บาทเออนี่ลังกระดาษตัวนี้ก็140 บาทนั่งได้เลยพี่น้อง เห็นไหม ไปนั่งเล่นนั่งอะไรได้ด้วย140 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะพี่น้องนะตัวนี้ราคารับเองครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นตัวยาวสูงขึ้นมาตัวนี้ขนาด50ครับผม50ตัวนี้50ความสูงนะครับ50นั่งได้ใส่สายไฟได้ ตัวนี้ก็ เท่าไหร่ตัวนี้กี่บาทเลย160 บาท160 บาทครับผมนี่เอามานี่ตู้15 นิ้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตู้15 นิ้วเทอร์โบครับผม เทอร์โบ15 นิ้ว ไม้อัด15เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ขายราคา ให้พี่น้องเอาไปใช้ในตู้ใหม่ๆเด้อพี่น้อง ใบละ 1,000 บาท นะครับ ใบละ 1,000 บาทเด้อ15 นิ้วนะมี1ใบนะครับผม ให้ราคาพิเศษ 1,000 บาทตัวนี้นะให้ราคาไม้อัดเกิด ได้ราคาไม้อัดเนี่ยขายซื้อไม้อัด เอานี่มาทางนี้ดี มาทางนู้นน่าจะหมดแล้ว ครับผมสวัสดีครับผม <coughs> นี่ตู้2คูณ1 2คูณ1ตัวนี้ ใบละ690 บาท690 บาทได้อะไรบ้างมีตะแกรงด้วยดิพี่น้อง690 บาทนี่ปิดหน้าตู้เลย มีตะแกรงปิดหน้าตู้ด้วยนะครับนี่เป็นตู้ ถูกเหมือนซื้อไม้อัดแผ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เป็นขอบเหล็กเด้อพี่น้องเด้อขอบเหล็ก ขนาดอยู่ที่97 41 37 12 นิ้ว2คูณ1นะ650 บาทใบละนะครับ นะตัวนี้อ่ะโอเค นี่มานี่ ตู้3ดอกนะครับตัวนี้3ดอกปากโหลดเด้อขนาด129 40 61 129 40 61ตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่2,900ไป 2,900 บาทเด้อ ใครที่จะเอาเป็นปากโหลด 2,900 บาท เอาไปเลยนะครับนะ ตัวนี้ปากโหลด3ดอกนี่มาตัวเป็นตัว AS นะครับนี่ตู้ AS นะครับสุรินทร์ ตัวนี้ เป็นของ พี่สองสายสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อนี่ขนาด53 60 53 80 70เด้อนี่ตัวนี้ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ 2,250 บาทต่อ1ใบมีขอบเหล็กมีหูจับ มีตะแกรงนะครับ ตะแกรงปั๊ม ฝาหลัง 2,250 บาทนี่ตัวนี้เอาไปเลยนะครับ นะมีอยู่4ใบครับผมถ้าเอาดอกเป็นดอก PR เด้อดอก PR ตัวแม่เหล็ก30ดอก PR แม่เหล็ก30ถ้ารวมดอกถ้าดอกด้วยนี่ราคาดอกก็อยู่ที่ 2,600 ครับ 2,600 บาทนะครับผม นะเป็นสินค้ามือสองนะครับนี่สองไซส์นะครับ นี่เอานี่ ก็มาดูเป็นทางด้าน ตู้ตัวนี้เทอร์โบเหมือนกันนะครับผมเทอร์โบเหมือนกันตัวนี้ขนาด 81 76 54ใบละ 1,690 บาท 1,690 บาทเด้อเป็นเทอร์โบนะครับมีอยู่4ใบ นี่เอามาเครื่องปั่นนี่ เอาเครื่องปั่นมาขายเลยเนาะ
ขายครับขาย
นี่เอานี่ สภาพแต่ก่อนมันอยู่ในรถแห่แล้วพี่น้องเนาะนี่ สภาพฝุ่นจับเลยนะครับพอดีอยู่ข้างถนนนี่ฝุ่นดูนี่ฝุ่นจับโอ้ นี่เอานี่เครื่องสวยๆงามๆตัวนี้ดันโล21ข้างละ12ใบได้นะครับเพราะว่าผมดันมาแล้วนะครับตัวนี้ได้กาวนาสู้ทับมาใหม่แล้วแต่งกาวนาแต่งปั๊มมาใหม่นะครับนะ ตัวนี้อยู่ที่ ใน 22.5 อันนี้ทำแปลงเป็นเฟสเดียวแล้วนะครับผมนะ แปลงเป็นเฟสเดียวแล้วตัวนี้ขายไปเลยอยู่ที่ 69,000 บาทนะ 69,000 ตัวนี้ 69,000 เด้อพี่น้องเด้อชนไดเรียบร้อยนะครับนี่สภาพแพนไปดูเลยสวยๆนะครับตัวนี้ใช้งานเองนะครับนี่ตัวนี้ ได้ตัวใหม่มาก็เลยขายตัวนี้นะครับนะ 22.5 K อ่ะ ก็ ประมาณนี้เอานี่มาใหม่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อตู้นะครับตู้เบสใบละ 1,000 บาทเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับนะตู้เบสตัวละ 1,000 แล้วก็ power สายช่าง นี่ ตู้เบสนะครับนี่ มีเทอร์โบ มีแผ่นดินไหวนะครับนี่สายช่างเข้ามานะครับนี่ ดอกนะครับดอก โครงรอไอ้ดอกโครงปั๊ม18 นิ้วดอกละไม่ถึงพันนะครับนี่เดี๋ยวเอาลงให้พี่น้องดูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่ออัปเดตสินค้านะครับมาใหม่ที่ให้พี่น้องได้มารับชมเนาะตัวนี้เดี๋ยวทำคลิปเป็นครั้งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะท่านใดสนใจก็มาดูได้อยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทร 0857748101 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่ออัปเดตสินค้าที่เข้ามาใหม่มาให้พี่น้องได้รับชมเนาะสำหรับวันนี้วันที่3 เมษายนก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะเบอร์โทร 0857748101 นะครับนะประมาณนี้ ท่านใดที่จะมาก็ปักหมุดใน Google เลยเขียนว่าร้านลักละหานทรายนะครับมาถึงที่เลยนะครับระวัง มิจฉาชีพจะแอบอ้างไปทางด้าน Facebook นะครับผมนะทางร้านไม่เคยทักหาลูกค้าก่อนนะครับผมนะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับร้านลักละหานทรายสวัสดีครับขอบคุณครับผม โอเค